ครับผมสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกนะครับผม by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับผมวันนี้มี2ประเด็นครับผมมาเล่าสู่กันฟังครับเก็บจากข่าวเวียดนามมาเล่านะฮะประเด็นแรกครับผมอากิระนิชิโนะนะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับเดี๋ยวในรายงานสื่อเขาจะว่าอย่างไรนะครับของสื่อเวียดนามนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานให้ฟังครับ แล้วประเด็นที่2นะครับเขารายงานข่าวเกี่ยวกับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ เขาบอกว่าชนาธิปเปลี่ยนทัศนคติและต้องการให้โค้ชท้องถิ่นเป็นผู้นำทีมชาติไทยนะครับอันนี้เดี๋ยวเขารายงานว่าไงผมก็จะเก็บมาให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ชมยอดหญ้าวีลีกนะครับหากท่านต้องการสินค้าอะไรอยู่ใน Shopee ของเวียดนามหรือ Lazada เวียดนามนะครับต้องการที่จะซื้อนะครับ ติดต่อผมได้ครับผมเดี๋ยวผมจะกดซื้อให้นะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการก็ฝาก กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โค้ชอากิระนิชิโนะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว หลังจากเข้าร่วมการวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกที่โตเกียว 2021 แล้วกล่าวคำอำลาครอบครัวเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมโค้ชอากิระนิชิโนะกลับมายังประเทศไทยและเพื่อที่จะได้รับการกักบริเวณหรือว่ากักตัวตามกำหนดตามเวลา ล่าสุดนายสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ FAT จู่ๆก็พูดขึ้นว่า FAT อยากคุยกับคุณนิชิโนะทางออนไลน์เร็วๆนี้โดยไม่ต้องรอให้สิ้นสุดการกักตัวหรือกักบริเวณ 14 วัน ทั้งนี้ นายสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงและโค้ชอากิระนิชิโนะจะมีการประชุมออนไลน์ทันทีหลังจากคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2022 FAT ก็ไม่ได้พบกับโค้ชอากิระนิชิโนะ เราอยากทราบว่าทำไมทีมชาติไทยถึงทำประตูไม่ได้ พร้อมชี้แจงสาเหตุความล้มเหลวจากมุมมองของโค้ชแล้วนำมุมมองนี้มาสู่ทีมกับแฟนบอลและสื่อนั่นก็คือทาง ท่านประธานสมยศเนี่ยก็อยากจะให้อากิระนิชิโนะเนี่ยโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้พูดว่าเพราะอะไรนะครับมันถึง มีความล้มเหลวเกิดขึ้นกับ ทีมชาติไทยนะฮะ แล้วก็จะนำไปบอกกับแฟนบอลและสื่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเราประชุมกับสตาฟโค้ชและฉันยังไม่ได้คุยกับโค้ชอากิระนิชิโนะเลยฉันกำลังรอให้เขาให้มุมมองบางอย่างเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ในรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ของฟุตบอลโลกปี 2022 ประธาน FAT กล่าวเสริม ทั้งนี้สหพันธ์ฟุตบอลไทยกล่าวว่ายังคงเคารพสัญญากับนายนิชิโนะ เมื่อเร็วๆนี้ FAT ได้ปฏิเสธเอกสารการสมัครเป็นโค้ชของทีมชาติไทยของโค้ชชาวเกาหลีทั้ง 3 คน ครับและนั่นก็เป็นมุมมองนะครับที่สื่อของเวียดนามได้เอามารายงานข่าวเกี่ยวกับ ประธานนะครับสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงและโค้ชอากิระนิชิโนะนะครับก็อยากจะให้โค้ชอากิระเนี่ยได้มาชี้แจงว่าเหตุผลที่ล้มเหลวนั่นคืออะไรนะครับและตรงนี้เขาก็ยังกล่าวเสริมอีกนะครับสำหรับสื่อเวียดนามนะฮะเขาบอกว่า เป็นไปได้มากที่ AFF ครับจะถูกเน้น ไทยยังระบุอย่างตรงไปตรงมาว่าเป้าหมายของพวกเขาไม่มีอะไรนอกจากการที่จะได้แชมป์ ของ AFF ครับ จากเวียดนามนะฮะที่เป็นแชมป์อยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับ AFF ครับ 2021 จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2021 จนถึง 1 มกราคม 2022 ซึ่งเวียดนามและไทยอยู่ในกลุ่มอันดับ 1 พิธีจับฉลากที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 สิงหานั่นนะฮะก็ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ที่เขารายงานเกี่ยวกับ โค้ชนิชิโนะนะครับ ฟังประเด็นต่อไปเลยครับ ครับผมและซึ่งประเด็นต่อมานะครับเกี่ยวกับเจชนาธิปนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อทางโซเชียลนะครับว่า ให้เปลี่ยนทัศนคติและต้องการให้มองที่โค้ช เป็นคนไทยนะครับหรือว่าใช้โค้ชท้องถิ่นนะฮะมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยนะครับและเมื่อไม่นานมานี้เมสซี่เจหรือว่าชนาธิปสงกสินซึ่งเป็นชื่อเล่นที่แฟนบอลชาวไทยใช้เรียกชนาธิปกันมานะครับเขาบอกว่าโค้ชอากิระนิชิโนะ กำลังสร้างทีมชาติไทยใหม่อีกครั้ง หลังล้มเหลว อย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เขากล่าวสนับสนุนนายนิชิโนะ มิดฟิลด์ที่เกิดในปีพ.ศ. 2536 ก็ได้แสดงความเห็นว่าทีมชาติไทยควรใช้โค้ชในประเทศผมว่า FAT ควรแต่งตั้งโค้ชในประเทศเพื่อรับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของทีมชาติเขากล่าว ตามความเห็นของชนาธิปสงกสินมี 4 เหตุผลที่ FAT ควรพิจารณาเชิญโค้ชท้องถิ่นสลับทีมชาติไทย โค้ชชาวไทยมีความสามารถมากในขณะที่โค้ชเกียรติศักดิ์ ได้ความยอมรับจากเวียดนาม เมื่อมาทำงานที่ฮองอัญญาลายขึ้นสู่อันดับต้นๆของการจัดอันดับในวีลีก 2021 นอกจากนี้โค้ชคนอื่นๆก็ดีมากเช่นกันเช่นโค้ชตะวันศรีปาน หรือว่าจะเป็นโค้ชดุสิตเฉลิมแสนหรือว่าโค้ชลังสรรค์ อันนั้นก็เป็นคำพูดของชนาธิปในการให้สัมภาษณ์นะครับ ประการที่ 2 โค้ชที่ผมพูดถึงคือสโมสรชั้นนำในลีกอย่างเช่น โค้ชดุสิตเฉลิมแสนที่เพิ่งช่วย BG ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีกในปี 2020 ก่อนกลับไปทำงานกับการท่าเรือ FC สยามสปอร์ตได้อ้างคำพูดของชนาธิปสงกสินนะครับนอกจากนี้ครับชนาธิปสงกสินนะครับยังเสริมว่า เหตุผลต่อไปที่จะใช้โค้ชท้องถิ่นก็คือเงินเดือนของพวกเขาต่ำกว่านัก ยุทธศาสตร์ต่างประเทศมากมายนอกจากนี้ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่นและการสื่อสารก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อมีโค้ชชาวไทยอยู่ในทีม ตามความเห็นของชนาธิปนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาด้วยความหวังว่าฟุตบอลไทยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเขาบอกว่าเขาพร้อมเสมอที่จะมีส่วนร่วมเมื่อเขามีโอกาสถูกเรียกตัวมาที่ทีมชาติไทยหากว่าเขาไม่ได้รับการบาดเจ็บอย่างใดนั่นก็คือสื่อเวียดนามนะครับก็รายงานข่าวเกี่ยวกับที่ ชนาธิปสงกสินนะครับหรือว่าเจ้าเจนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง สื่อทางโซเชียลนะครับผมนะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับผมว่านักเตะเองก็ ให้ความรู้สึกหรือว่าให้ความ คิดส่วนตัวบ้างก็ดีนะฮะเผื่อผู้หลักผู้ใหญ่จะ เก็บคำพูดของนักเตะนะครับไปพิจารณาดูบ้างนะครับเผื่อการให้ข้อมูลพวกนี้ผมว่าการที่บางทีจะใช้โค้ชต่างประเทศอย่างเดียวเนี่ยแต่มันไม่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับนักเตะชาวไทยได้เนี่ยเนื่องจากการสื่อสารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยที่แบบ มันไม่ลงกันนะฮะถึงแม้มันจะมีความรู้สึกดีๆให้กันแต่ว่าความสื่อสารมัน ไม่ลงกันนี่มันก็ทำให้เกมหรือว่าทำให้การฝึกซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ดูเชื่องช้าไปแล้วก็ไม่ใช่กระชับนะฮะเพราะว่านักเตะไทยเราทุกคนที่เข้าแคมป์ทีมชาติก็ไม่ใช่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษกันได้หมดเลยหรือว่าภาษาที่โค้ชเขาใช้นะฮะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับนะฮะยังไงก็อยากจะให้โค้ชชาวไทยนะครับมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าโค้ชชาวไทยเราสามารถทำทีมชาติไทยนะครับไม่ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์เนี่ยมันก็ยังมีความ ยังไงอะ สมมุติว่าวันหนึ่งทีมชาติไทยคว้าแชมป์อะไรก็แล้วแต่แต่มีโค้ชคนไทยเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเนาะมันมีความภาคภูมิใจนะครับอันนั้นก็เป็นความคิดเห็นนะครับผมอ่ะต่อไปนี้ก็ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ อยากจะได้สินค้าจาก Shopee หรือว่า Lazada เวียดนามนะครับ บอกผมได้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับยอดหญ้าวีลีกนะครับ บาย jomyuth คนไทยในเวียดนามครับ ครับผมสำหรับยอดหญ้าวีลีกนะครับผม by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับตอนนี้มีบริการ อะไรก็บริการนะครับกดสินค้าใน Shopee หรือว่า Lazada ของเวียดนามนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสินค้าของเวียดนามก็ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ ID Line ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเอาไว้ทานหรือว่าเอาไว้ใช้หรือว่าเอาไปขายต่อนะครับก็ คุยกับผมได้เลยนะครับ